สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ช่องพังฟ้าใส Family นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้เราเตรียมอาหารให้แม่ฟ้าใสน้องรุ่งฟ้าและก็แม่เสร็จรักนะคะ ก็มีมันเกลแตงกวานะคะ วันนี้ แล้วก็มีมะม่วงด้วยค่ะ มีมะม่วงด้วยนะคะ ดูกันค่ะ พอควานเริ่มเตรียมแล้วนะคะ เราก็เตรียมอาหารแล้วนะคะ หลังจากให้น้องรุ่งฟ้าได้ออกกำลังกายนะคะ ยืนรอกันใหญ่เลยค่ะ เริ่มรออาหารแล้วนะคะ รู้สึกว่ารอนานแล้วค่ะ เราก็เตรียมอาหารให้น้องรุ่งฟ้าเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็จะให้กินผลไม้นะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูและเมตตาครอบครัวของเรานะคะ ส่งคะแนนช่วยอาหารช้างได้นะคะ
อ้าว
นี่นะคะ อาหารที่เตรียมมานะคะ
แม่ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ให้หนู
ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ แวะมาเยี่ยมเราได้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสนเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็รักษาที่ใบหูของแม่ฟ้าใสนะคะ อาการท้องอืดก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็กินได้เยอะกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้เราต้องการอาหารมาเพื่อที่จะบำรุงแม่ฟ้าใสนะคะ ให้ดี ให้ดีมีน้ำนมให้ลูกกินให้แข็งแรงค่ะ ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยส่งคะแนนให้อาหารช้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ เราก็ยังให้น้องบำรุง เพื่อจะได้มีน้ำนมให้ลูกนะคะ แม่ฟ้าใสนะคะ ก็เริ่มกินได้เยอะค่ะ ก็ยังผอมอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้กินอาหารก็นานค่ะ อ๋อ กล้วยนะคะ กล้วยก็มีนะคะ แต่ว่าสุกไม่ทันค่ะ พอเอามะม่วงมาด้วย มะม่วงกระทุง แม่แสนรักนี่กินเร็วเร็วค่ะ ครอบครัวของเราก็มีทั้งหมดห้าเชือกนะคะ ตอนนี้ก็มีแก้วตากับพอใจนะคะ ที่กลับบ้านไปที่บุรีรัมย์ก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ยังดูแลรักษาแม่ฟ้าใส ให้ดีวันดีคืนค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าต้องการบำรุงให้มีน้ำนมให้กับลูกนะคะ เราก็เป็นครอบครัวหนึ่งค่ะที่ลำบากมากนะคะ ทั้งตกงานค่ะ ทั้งคนทั้งช้างเลยค่ะเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แวะมาเยี่ยมเราได้ค่ะ นำอาหารมาให้ แม่ฟ้าใสแล้วก็น้องรุ่งฟ้าแม่แสนรักได้นะคะ น้องๆชอบกินมันแก้วค่ะ ชอบกินกล้วยมันแก้ว กล้วยสุกไม่ทันนะคะวันนี้ พอเอามะม่วงมาหน่อยมะม่วง ล้าง พลอยกินมันแก้วหมดก่อน ขอโทษนะคะภาพไม่ชัด ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ พอเอ้ยตะกร้าตะกร้าเรา ลุงเหยียบแตกหลายใบแล้วค่ะ ตะกร้าของเรายุง ลุง น้องลุงกิน รู้ว่าเสร็จหลาย นานๆได้กินที่ค่ะ ตอน ตอนที่อยู่อยุธยาไม่ไม่ได้กินค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่ช่วยส่งคะแนน ช่วยอาหารช้างนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่เอ็นดีเอ็นดูและชอบช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ